บรรยากาศถือว่าดีหลายท่านผู้ชมเนาะ ท่านผู้ชมเมื่อได้เบิ่งอ้อมรอบ อยู่ด้านมุมด้านหลังกันข้าพเจ้าเนาะ เขตทุ่งไหหิน เดี๋ยวเราจะเบิ่งวิธีดึงอันน่ะ หน้าตบนกเนาะ ด่างตบนก
บนนี้นี่บนบน ดึงเลยเนาะ
อันนี้มันวิธีดึงเนาะนกจะเข้ามาด้านกลางครับเวลานกเข้ามาเป็น
นกในหาเห็นส่วนหลายมันคิดแล้ว
เดือดได้หลาย
เดือนนี้แหละไปนะ
เออ
ฮอดเดือน
ฮอดเดือนสิบสองสิบสองต่อเดือนหนึ่ง
สิบสองเนาะ อืม
เดือนสองเดือนสามเดือนสี่เดือนห้าเอานกกลับ
อืม ให้ท่านผู้ชมเบิ่งเส้นทางขึ้นมาเนี่ยเนาะมาวัดไชยารามเนี่ยเนาะ ด้านเทิงจะมีพระใหญ่อยู่เทิงเนาะ เราจะขึ้นไปด้านเทิงครับ ตอนนี้เรามาฮอดจุด ของพระใหญ่เนาะ สวัสดีท่านผู้ชม ตอนนี้ข่อยมาอยู่ที่แขวงเชียงขวางเนาะด้านหลังข้าพเจ้านี่แม่น ทุ่งไหหินเนาะ จังหน่อยจะพาเข้าไปเบิ่ง และ ข้าพเจ้าจะพาไปเลาะเบิ่งเอกลักษณ์ของแขวงเชียงขวางก็คือการตบนกแอ่นตุ้งเนาะ เดี๋ยวจะมีทีมงานเพิ่นพาเข้าไปเบิ่งจุดนั้นและจะพาไป เลาะเบิ่งทุ่งไหหินเนาะ อันนี้บรรยากาศด้านหลังเนาะเขตทุ่งไหเนาะ เดี๋ยวจะไปเลยเนาะไปเบิ่งจุดเพิ่นตบนกแอ่นแล้วก็สิเข้าไปเบิ่งกันนะสถานที่ทุ่งไหหินเนาะท่านผู้ชมเดี๋ยวนี้เฮามาฮอดจุด เดินน่ะนะเพิ่นตบนกแอ่นตุ้งเนาะแต่ว่าคือยังบ่เห็นตัวนกดอกแต่ว่าเฮามาค่ำแล้ว นี่มันจุดเพิ่นเดิน เพิ่นตบนกเนาะ จะมีหนองน้ำและมีเดินประเทศเดินข้างหน้าหนองน้ำนี่ จุดตบนกนะ นี่จะเป็นวิชาการเพิ่นย่างไปเลย เพิ่นให้วิธีการตบเนาะ
งามหมด
โอ้มีเสือกเสือกสองเส้นนี่เนาะดึงเนาะ มันอยู่ในนี้
โอ้ตัวนี้เวลานกมันนี่มันบ่มาเครื่องกลางนี่มันบ่
เออ
ตะคุบ
วางแล้วก็งอมาเลย
อ๋อ
ดึงดึงร่อนมาดิ
เนี่ยดึงไงคุณ
โอ้ใส่แหงหนึ่งๆที่นี่
อืม
เออเอออย่าอย่าดึงเผาดึงเนี่ยเสื้อไม่ถึงเนี่ย
ตัวนี้เพิ่นจะ อันนี้มันจุดที่เพิ่นสิดึงอยู่ด้านในพี่เนาะ จุดห่างแห้ว เพิ่นจะดึงอยู่ด้านในในตูบตัวนี้เนาะเพิ่นจะนั่งนอนนั่งเฝ้าอยู่นี่ เวลานกมาอยู่เดินตัวนี้นะเพิ่นจะ เข้ามาเดินตัวนี้แล้วมัน จะมีด่างด้านข้างเนาะ นี่ด่างด้านข้าง คันนกเข้ามาเครื่องกลางเล่นตัวนี้นะมันเพิ่นจะ ตบ ตะนางเข้ามาเนาะ นี่ที่เป็นเอกลักษณ์ของแขวงเชียงขวางเนาะบ่อนตกตบนกแอนตุ้งเนาะเพิ่นว่าตบสุดหนึ่งนี่ช่วงประมาณเดือนสิบเดือนสิบเอ็ดนี่ได้สุดหนึ่งนี่ประมาณแปดสิบห้าเก้าสิบตัวนกแอนตุ้มเนาะเพราะตัวนี้โอ้สถานที่คือว่าเหมาะเพราะมีหนองน้ำด้านหน้านกจะมากินนะนะปลาน้อยมากินในแถวนี้มันจะมาลอยอยู่แถวนี้เนาะตัวนี้เดินมันตบนกแอนตุ้งนี่เป็นเอกลักษณ์ของแขวงเชียงขวางเลยเนาะแต่บรรยากาศอ้อมรอบจะเป็นภูเนาะเป็นภูอ้อมเลยนี่จุดเข้ามาเนาะด้านเทิงจะเป็นวัดนะมีพระใหญ่อยู่เทิงภูสันภูจังหน่อยเขาสิไปหันเนาะจังหน่อยเขาสิไปนี่บรรยากาศนี่เป็นบอลมันตบนกเนาะเป็นเอกลักษณ์เลยเนาะที่มันตบนกนะแต่ว่าเสียดายครับว่าเห็นตอนนกมาแล้วเพิ่นตบเนาะเฮามาเบิ่งสถานที่ก่อนทุน่าเฮาสิพามาใหม่เนาะเพราะตอนนี้เฮามามันค่อนข้างค่ำแล้วสี่โมงเนาะอันนี้หน่วยสำรวจข้างหน้าหน่วยสำรวจสถานที่ผู้วิชาการคำเอวคุณเสือขาวเนาะ <laughs> วิชาการ
สัญลักษณ์ของเชียงขวางได้เนี่ย
นี่สัญลักษณ์ของเชียงขวางเลยเนาะเป็นเอกลักษณ์เลยท้องถิ่นเลยเนาะ
ค่ายตบนกแอ่น
ค่ายตบนกแอ่นเนาะ
ตัวนั้นตัวเก้าติตุ้ย
สถานที่ว่าคักอะไร นะ
ตอนนั้นก็เดินเท้าเดียว
ฟ้านั่นก็เดินเนาะแม่นละนั่นก็แม่นเนาะ
แล้วเขาปิดไว้เขาไว้เขาอยู่
อืม
เดินเดียวตรงนี้
เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งสถานที่ใหม่เติมเนาะว่ามีอย่างแน่เติมอีก
เดินออกมาจริง
บรรยากาศหรือว่าอากาศ
คนละอย่างเลย
สดชื่นหลายเนาะอยู่อยู่จุดนี้อยู่เขตของแขวงเชียงขวางเขตในเมืองคือกันส่วนหลายจะเป็นภูอ้อมอ้อมรอบไปเลยนะ
คือวังเวียงเวียงเมือง
อากาศดีตัวนี้จะเป็นเอกลักษณ์เลยเนาะของอันน่ะของแขวงเชียงขวางนี่
เดี๋ยวเนาะอ่ะเอาเอาเสือกอันนี้แล้วมัดใส่แม่มันสองสามโตเนาะ
นี่นี่
เดี๋ยวจะไปเบิ่งสถานที่ใหม่ตื้มเนาะว่าจะไปจุดใดเนาะ
มันจะบินละ
บิน
เออมันจะบินรุบรุบรุบอยู่
เดี๋ยวบ่บินแล้วก็เปลี่ยนให้
เอ่อ
เดี๋ยวเราจะเบิ่งวิธีดึงอันน่ะ
เอาได้ออกก่อนนะ
น่ะตบนกเนาะด่างตบนก
เบิ่งนี่นี่บนบนอ่าดึงเลยเนาะ
ไง
อันนี้มันวิธีดึงเนาะนกจะเข้ามาด้านกลางครับเวลานกเข้ามาจะดึงในนี่เนาะ
อ๋อ
โอ้ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของแขวงเชียงขวางเลยตัวนี้เนาะ
กับดักกับดัก
กับดักนก
กับดักนก
แปลว่าได้ช่วงประมาณเดือนสิบเดือนสิบเอ็ดจะได้รอบนึงอยู่ประมาณแปดสิบห้าเก้าสิบตัวนะ
ปีนี้นกนานมา
อืม
นกในหาเห็นชอบหลายแล้ว
อืม
เดือดได้หลาย
เดือนนี้แหละไปนะ
เออ
ฮอดเดือน
ฮอดเดือนสิบสองสิบสองต่อเดือนหนึ่ง
สิบสองเนาะ อืม
เดือนสองเดือนสามเดือนสี่เดือนห้าเอานกกลับ
เออนกกับแม่นบ่อืม
อืม
อ๋อได้ได้หลายชนิดเนาะ
อยู่ถือว่าสอดปีพักก็พักแต่เดือนเดียวเดือนหนึ่ง
อืมเขาขายขายกันจังไดหั่น
อืม
นะ
ขาย
นกแอ่นเหรอ
เออ
เขาขายแล้วอยู่ตลาดมันสิบพันสี่ตัวขนาดตัว
เออเขามาซื้อของเราเด้นำเฮาเด้ซั่น
เขาบ่ขายเด้
เออ
มีแต่ขายอันนกอันห้องนั้น
ขายส่ง โอ้
เออขาย
ขายตัวนั้นได้ราคา
อืมอันนี้เอาให้กิน
เออกินลาบกิน
ยินมาบางนึงอยู่ว่ามาดองว่าโอ้มากินนกกับ
เพิ่นว่า ขายตัว
บ่ตุ้ยว่าซั่น
เจ้ากินบ่หมด
สี่ตัวสิบห้าตัวสิบพัน
กินบ่
ก็ถือประมาณตัวหนึ่ง
เออพัน
สองพันหรือว่าสามพันกีบ
พันพุ่นน่ะ
ไป
แพง
โลน้อยอยู่
เราจะไปเบิ่งวัดเนาะที่ว่าอยู่เทิงเนินภูหั่นเนาะสูงๆด้านหน้าเฮานี่เนาะจะไปเบิ่งตัวนั้น
ห้าพัน ตัว นกกินข้อนะเออ
คือว่างามเนาะเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปเลาะเบิ่งพุ่นเลยเนาะท่านผู้ชมหลังจากที่เราออกมาจากจุดอันน่ะดักตบนกแอ่นเนาะเรากำลังมุ่งหน้ามาสู่วัดอยู่ที่อยู่เทิงโน้นนี่เนาะเป็นพระใหญ่ให้ท่านผู้ชมเบิ่งเส้นทางขึ้นมานี่เนาะมาวัดไสยารามนี่เนาะด้านเทิงจะมีพระใหญ่อยู่เทิงเนาะเราจะขึ้นไปด้านเทิงนั้นตอนนี้เรามาฮอดจุดของพระใหญ่เนาะใหญ่ที่สุดแล้วอยู่ตรงแขวงเชียงขวางนี่เนาะนี่เส้นทางขึ้นเอาทีมงานทักทายแน่ทักทายกล้องแน่
เดินบินเดินบิน
คณะสำรวจคณะสำรวจ
คณะสำรวจเนาะยังมาฮอดเขตวัดใหญ่ไหหินเนาะ
วัดไหหินหรือว่าวัดไสยราม
บรรยากาศอ้อมรอบเพิ่นได้ขึ้นอยู่ที่เทิง
ถ้ามุมนั้นถ้าเห็นตัวเมือง
เดี๋ยวเขาจะย่างไปด้านนั้นเนาะไปเบิ่งกันนะเห็นตัวเมืองอันนี้วัดใหญ่วัดใหญ่ไสยารามเนาะวัดไหหินเนาะเดี๋ยวจะย่างเบิ่งด้านหน้าเนาะจะเห็นตัวเมืองพ้นสวรรค์เนาะเป็นเมืองเอกของอันน่ะแขวงเชียงขวางเลยตัวนี้จะเป็นตัวเมืองพ้นสวรรค์เนาะเมืองเอกของอันน่ะแขวงเชียงขวางนี่ตัวในเมืองเลยเนาะตัวนี้วัดใหญ่จะเป็นวัดเป็นพระใหญ่ที่สุดอยู่ในแขวงเชียงขวางนี่เนาะปิ้นหน้าไปทางอันน่ะตัวเมืองพ้นสวรรค์คือเมืองเอกของแขวงเชียงขวางเนาะ ถือว่าบรรยากาศงามหลายท่านผู้ชม อากาศก็ดีเนาะ อากาศดีหลาย นี่เราจะมาไหว้สักการะบูชาขององค์พระใหญ่อยู่อยู่ตัวเมืองโพนสวรรค์เนาะ เป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของแขวงเชียงขวางนี่ นี่ทีมงานเรากำลังเก็บสวายเนาะ นี่ทีมงานเรากำลังไหว้สักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะ คู่บ้านคู่เมืองของเมืองโพนสวรรค์อยู่เมืองเอกของอาณาแขวงเชียงขวางเนาะ เป็นพระใหญ่สบายดีท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้ข้อยก็มาฮอดเขตทุ่งไหหินเนาะ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมเข้าไปเบิ่งทุ่งไหหินของแขวงเชียงขวางเนาะ เดี๋ยวจะไปเบิ่งไปของการไปซื้อปี้ก่อน ปี้เข้าชม อันนี้มันบรรยากาศของอันน่ะบริเวณของการหม้องขายปี้หม้องรอบนอกของอันทุ่งไหหินเนาะ จะพาท่านผู้ชมเข้าไปด้านในทุ่งไหหินเนาะ เดี๋ยวจะไปซื้อปี้ก่อนเนาะ เข้าไปเบิ่งผังแผนผังตัวทุ่งไหหินเนาะ เราจะไปเราจะเลาะเบิ่งว่ามีหยังสำหรับทุ่งไหหินเป็นแลนด์มาร์คที่เด่นสุดของแขวงเชียงขวางเนาะ เป็นจุดท่องเที่ยวเป็นจุดของอาณาวัตถุโบราณประจำของแขวงเชียงขวางเนาะ ก็คือทุ่งไหหินเดี๋ยวไปเลาะเนาะ เลาะเขตทุ่งไหตอนนี้เราก็มาฮอดจุดที่เราจะย่างเลาะเนาะ หลังจากเราขี่รถขึ้นมาส่งเนาะ รถไฟฟ้ามาส่งเนาะ จะเลาะเบิ่งบริเวณอ้อมรอบทุ่งไหเนาะ เอาทีมงานนะทักทายท่านผู้ชมหน่อย
มื้อนี้โอ้ยได้มายามทุ่งไห้เด้อ
อันนี้มันจุดแลนด์มาร์คเด่นของของอันน่ะ
สบายดี สบายดีไหหิน
ของแขวงเชียงขวางเลยเนาะ ตัวนี้บริเวณรอบทุ่งไหเนาะ โอ้อากาศดีหลายท่านผู้ชม อากาศดีหลายสำหรับแขวงเชียงขวางเนาะ คำว่าอยู่จุดนี้แห่งอากาศพอดีอยู่ส่ำนี้เนาะ นี่บริเวณด้านล่างนี่จะเป็นทุ่งไร่เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งตัวไหหินเนาะแต่ละจุดแต่ละจุดจะมี ถือว่าอากาศดีหลายให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งรอบนอกเนาะนี่ทีมงานกำลังย่างกันมาอ้อมแอ้มตัวไหหินเนาะนี่เรามาฮอดแล้วเนาะจุดที่เรามานี่ไหหินนะอันนี้ไหหินเนาะเป็นวัตถุโบราณเนาะเป็นจดเขาเป็นมรดกโลกแห่งที่สามด้านหลังจะเป็นไหหินถือว่าอากาศดีหลายท่านผู้ชมท่านผู้ชมได้เห็นเลยเนาะธรรมชาติและก็อากาศอยู่นี่สดชื่นดีนะนี่บริเวณทุ่งไหหินเนาะจุดแลนด์มาร์คเด่นที่ว่าของเชียงขวางเลยจากเขาอยู่จุดนี้จะแนมไปอ้อมรอบจะเห็นด้านไกลจะเห็นอันน่ะเขตตัวเมืองโพนสวรรค์เนาะเมืองเอกของอันของแขวงเชียงขวางเลยเนาะอันนี้บริเวณไหหินตัวทางผู้ชมเห็นด้านหน้าจะเป็นขุมเนาะตัวนี้เป็นขุมขุมระเบิดเนาะแต่สมัยสงครามนะตัวนี้จะเป็นขุมระเบิดสมัยสงครามนี่เพิ่นระบุเพิ่นเขียนไว้อยู่มีป้ายหยอกเนาะสมัยสงครามบ่แหละนี่เป็นขุมที่ว่าลูกโบมเพิ่นของอเมริกาถิ่มลงนี่จุดนี้อันนี้ทีมงานเรากำลังสิแคปเจอร์เนาะถือว่าอากาศดีหลายนะผู้ชม
ได้สองหน่วยใหญ่ๆ
เป็นจุดเด่นเลยเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งด้านนี้ก็แม่นนะขุมระเบิดที่สมัยสงครามพุ่นแหละอเมริกาถิ่มระเบิดลงลงจุดแต่ว่าเชียงขวางแขวงเชียงขวางนี่ถือผลกระทบหลายเกี่ยวกับตัวสมัยสงครามตัวนี้มันจะแม่นทั้งเบิดเลยเนาะขุมระเบิดเนาะด้านนี้จะแม่นคือกันด้านลุ่มมันก็แม่นก็ก็หลายจุดเนาะที่มันอันน่ะถูกระเบิดตัวเป็นขุมตัวเห็นทางด้านไกลนี่ก็แม่นเป็นจุดดำๆนะทางด้านไกลก็แม่น แต่ว่าอากาศดีหลาย สุดยอดเลย นี่บรรยากาศของทุ่งไหหินเนาะ แต่ว่าท่านผู้ชมท่านใด สนใจก็ มาเยี่ยมชมมาท่องเที่ยวได้เนาะแขวงเชียงขวางเส้นทางสะดวกสบายเนาะออกจากนครหลวงมาผ่านทางปากซัน แล้วผ่านมาเมืองอะนะท่าทมเมือง ท่าทมแขวงไชยสมบูรณ์เนาะ เส้นทางสะดวกสบายมาฮอดนี่ จากเวียงจันทน์มาฮอดแถวมาฮอดเชียงขวางใช้เวลาอยู่ประมาณหกชั่วโมง เนาะ
พามันมาแล่นมาหน้าเนี่ย มาหน้ามา ออกภาษาแล้วมา
อืม
มา
บรรยากาศที่ว่าดีหลายท่านผู้ชมเนาะ ท่านผู้ชมเมื่อได้เบิ่งอ้อมรอบ อยู่ด้านมุมด้านหลังกันข้าพเจ้าเนาะ เขตทุ่งไหหิน จะเห็นหมดเนาะทั้งอยู่เขตทุ่งไหหินแล้วก็เขตในตัวเมืองโพนสวรรค์ เนาะเป็น ของแขวงเชียงขวางนี่ ถือว่าอากาศดีหลายเนาะ สุดยอดอากาศ เอาขอบใจนะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ ท่านใดเข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเนาะ เพื่ออัปเดตคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดแชร์พร้อมให้หมู่คู่ฮู้นำเนาะ ธรรมชาติอากาศดีหลาย เนาะท่านผู้ชมท่านใด อยากมาท่องเที่ยวเนาะที่แขวงเชียงขวางนี่ก็แหล่งท่องเที่ยวก็หลายเนาะ อาหารเอกลักษณ์ของอันน่ะอยู่นี่ก็คือนกแอ่นตุ่ม เราจะเป็นพวกแจ่วบอง แจ่วบองเชียงขวางเนาะ เอาขอบใจท่านผู้ชมเนาะที่ให้การติดตามอย่าลืมกด ติดตามกดกระดิ่งเนาะเพื่ออัปเดตคลิปใหม่ๆอย่าลืมและอย่าลืมกดแชร์หมู่คู่หูนำเนาะ เอาขอขอบใจสำหรับคลิปนี้เนาะ ให้เบิ่งบรรยากาศอ้อมรอบตื่มนะ
บ๊ายบายคลิปนี้
บายเจอกันคลิปหน้า
เอาบ๊ายบายนะบ๊ายบายเพิ่นนี่ บ๊ายบายท่านผู้ชมนะ
บายเจอกันคลิปหน้าเด้อสิพาไปเที่ยวบนใหม่บนใดกดติดตามได้เด้อ
อ่าเดี๋ยวเราจะไป อัปเดต ตัวจุดใหม่ๆให้เนาะ คลิปนี้เอาบ๊ายบาย